ผมว่าผมมองคนขาด เป็นคนที่มองคนขาดมาตั้งแต่สมัยนานมาละไอ้ที่มองคนขาดเพราะอะไรไหมโดนหลอกมาเยอะ <laughs> ก่อนจะฉลาดเนี่ยต้องโง่มาก่อนใช่ไหมวันที่เราเนี่ยมาเดินตามอาจารย์คนเนี้ยคือเราไม่ได้ฟังแค่เขาพูดหรือเขาคิดอะไร เราเห็นพฤติกรรมเขาเราเห็นวิธีคิดเนาะคือคนจริงอะเวลาพูดอะคำพูดมันมาจากความคิด แต่สำคัญคือการกระทำมันต้องตรงและสอดคล้องกับคำพูด คือบางคนพูดดีมาก แต่การกระทำแม่งย้อนแย้ง บางทีไปลักจำมาไง พูดเหมือนพูดสคริปต์อะเราก็จับได้อะเราก็รู้อะมันจะมี sense บางอย่าง คือเราโดนมาเยอะดีกว่า ที่ผมเจ๊งเนี่ยกับธุรกิจเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเคยเป็นตัวแทนขายสินค้า แล้วก็ทำยอดให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยโหเยอะมาก แล้วก็มีตัวแทนขายแบบ สี่ห้าพันคน แล้วก็มีผู้ใหญ่ตอนนั้นอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อืม
มีความฝันอยากจะประสบความสำเร็จ ตอนนั้นผู้ใหญ่อายุ สี่สิบ กว่าแล้วมาหลอกเราให้เราไปดูนู่นเลย พาเราไปดูโรงงานน่ะถึงไต้หวันน่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยโรงงานเขาเขาก็พูดภาษาอังกฤษอ่ะแล้วก็มีคนมาเสิร์ฟน้ำแล้วก็เอาสินค้ามาวางให้เรา เราก็โอ้โหกูจะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเหรอวะ
อืม
กูจะรวยเป็นร้อยเป็นพันล้านเลยเหรอวะคือฝันเราแตกตอนนั้นนะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามาผลิตสินค้ากับเขาจ่ายเงินให้เขา แล้วตอนนั้นไม่รู้ด้วยสัญญาคืออะไร เฮ้ยแม่งต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ไม่มีนะ เชื่อป่ะเขาให้จ่ายเท่าไหร่อ่ะจ่ายหมดเลย จะบอกว่าที่ไม่โดนหลอกอ่ะในตลาด Forex อ่ะมีคนมาชวนลงทุนไหมมีเยอะ แต่ที่ไม่โง่โดนหลอกเพราะอะไรรู้ป่ะโง่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
<laughs> โดนหลอกมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วครับ
ครับ
คืองี้สมัยก่อนน่ะตอนที่เราเด็กๆเนาะตอนที่เรายังอาจจะประสบการณ์น้อย เราจะใช้สมองน้อย เวลาเราเห็นอะไรอ่ะหรือใครมาพูดอะไรอ่ะเราจะเชื่อก่อนเลย แต่พอเราโดนแล้วอ่ะเราจะมีเกราะป้องกันใครพูดอะไร
ครับ
หรือใครจะเอาความสำเร็จเอา Lamborghini เอารถหรูๆเราจะตั้งกำแพงเลย นี่มึงมาโชว์กูเนี่ยมึงจะมาหลอกอะไรวะ
ครับ
พี่ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่คือประสบการณ์อะเวลาที่เรามองใครอะเรามองตาในสิ่งที่เขาพูดอะเราก็รู้แล้วคือพูดอะใครๆก็พูดได้ แต่การกระทำอะถามว่าทุกคนสามารถบังคับหรือ control การกระทำของเราได้ทุกคนปะมันมีน้อยคนไงที่จะสามารถเขาเรียกว่ามี self control ทำตามที่พูดได้ ผมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่พอมาเจออาจารย์เนี่ยผมก็ดูอยู่นานอะเออว่าคนคนนี้ของจริงหรือเปล่าเราไปศึกษาเลย Forex คืออะไรวะแล้วเราจะรู้ได้ไงวะว่าคนที่เทรด Forex เนี่ยสำเร็จจริงๆอ๋อมันต้องดู MyFXBook เว้ย
อืม
อ๋อมันต้องดูสถิติเว้ยเออมันต้องดูยันไส้ในอ่ะ
อืม